เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการสรุปเนื้อเรื่อง KONOSUBA เล่มที่ สิบสาม นั่นเอง ชื่อเล่มว่าสารท้าดวลถึงลิชนะ ก็วันนี้เราก็จะมาต่อกันในบทที่สองนั่นเองนะครับสำหรับบทแรกใครที่จำไม่ได้ ถ้าอยากฟังเต็มๆก็ลองไปย้อนฟังดูได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ แต่ว่าใครที่อพอจำได้แล้วแหละก็อยากให้ช่วยรื้อฟื้นความจำให้หน่อยก็ได้เลยครับจัดไป คือในบทแรกเนี่ยมันก็จะประมาณว่าพวกคาซึมะเนี่ยก็ไปที่เกาะสมบัติก็คือไปฟาร์มของบนหลังเต่านั่นเอง แล้วก็แก้บัญชีติดลบให้ร้านเวทมนต์ของวิชได้นะครับ ก็เนื้อเรื่องหลักๆก็จะประมาณนั้น ดังนั้นเรามาต่อกันที่บทที่สองเลย บทที่สองเนี่ยชื่อตอนว่าขอสวรรค์จงลงทัณฑ์พระเอกฮาเร็มผู้นี้ เช้าวันต่อมาขณะที่คาซึมะกำลังนั่งจิบกาแฟตอนเช้าอยู่เนี่ยอควอที่ถือพลั่วอยู่ก็เดินเข้ามาเพราะว่ามีเรื่องที่อยากให้ช่วยในสวน พอตามไปก็เจอกับจักรพรรดิเซลที่ตัวเล็กเท่าเดิมเลยผิดกับโชมุสุเกะที่โตขึ้นเรื่อยๆกำลังนอนอยู่อควอเนี่ยขอให้คาซึมะใช้เวทสร้างดินขึ้นมาตรงที่ที่เตรียมไว้ตรงนั้นเนี่ยก็มีเมกุมินที่ใส่ชุดกระโปรงคู่กับหมวกฟางถือจอบวางอยู่ ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะวางแผนปลูกอะไรบางอย่างที่เป็นช่วงกำลังจะเข้าหน้าหนาว เมกุมินเนี่ยอธิบายว่าตอนนี้เนี่ยได้หว่านเมล็ดเสร็จแล้วเหลือแค่คอยรดน้ำและนวดให้บ้างเพราะเข้าหน้าหนาวเนี่ยก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย ระหว่างที่คุยกันนั้นอยู่เนี่ยก็มองเห็นยุนยุนที่มาหาพอดี หลังจากที่คุยกันเนี่ยยุนยุนก็ได้ปรึกษาเรื่องการทดสอบคัดเลือกหัวหน้าเผ่าคนใหม่ว่าจะต้องพาคนที่จะมาเป็นคู่หูเนี่ยมาเข้ารับการทดสอบด้วยแล้วก็ทดสอบพร้อมกัน พอได้ยินดังนั้นเนี่ยเมกุมินก็เสนอตัวว่าจะเป็นคู่หูให้เอง แต่ยุนยุนก็บอกว่าเมกุมินเนี่ยไปด้วยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เพราะว่ายิงเวทได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็หมดประโยชน์แล้วก็เกะกะด้วย เพราะว่าการทดสอบของหมู่บ้านโคมะเนี่ยมีสามด่าน พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเมกุมินก็ชะงักไปเลย ก่อนที่ยุนยุนเนี่ยจะขอให้คาซึมะไปเข้ารับการทดสอบด้วยเป็นคู่หู อยู่ดีๆเมกุมินที่นั่งอยู่เนี่ยก็โมโหขึ้นมาแล้วก็บอกว่าใครจะยอมให้ใช้งานคาซึมะได้ทุกครั้งกัน เรื่องแค่นี้เนี่ยไม่ต้องถึงมือคาซึมะหรอก เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยตัวเองจะจัดการเอง สุดท้ายยุนยุนก็ยอมให้เมกุมินไปแทน ก่อนที่จะไปเนี่ยเมกุมินได้บอกคาซึมะว่าช่วงที่ตัวเองไม่อยู่เนี่ยอย่าทำอะไรเกินตัว แล้วก็ฝากให้อคอคอยดูแลไม่ให้ใกล้ชิดกับดักเนสมากเกินไป หลังจากที่เมกุมินไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ได้แบ่งหน้าที่การทำกันทำงานบ้านกันใหม่ โดยที่คาซึมะเนี่ยจะเป็นคนทำอาหารดักเนสเนี่ยก็จะช่วยทำความสะอาด และอคอก็จะดูแลแปลงผัก พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยดักเนสก็เอะใจบางอย่าง เพราะว่ากฎหมายห้ามไม่ให้มือสมัครเล่นทำการเกษตรเอง แต่อควอเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองอยู่ใน rank นักผจญภัยระดับสูงแล้วก็เลยสามารถปลูกผักได้ สุดท้ายดักเนสเนี่ยก็ยอมแพ้นะ แต่ก็ยังกังวลว่าผักที่ปลูกเนี่ยอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้แน่ๆเลย หลังจากนั้นคาซึมะก็มานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ตามปกติ วันนี้เนี่ยมีข่าวที่ดูสะดุดตามากกว่าปกตินั่นคือกองทัพราชาปีศาจเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะจำนวนของหัวหน้าหน่วยที่ลดลงเป็นชนวนในการลงมือ หลังจากที่กินมื้อเที่ยงเสร็จอควอเนี่ยก็ชวนทุกคนไปล่า monster ด้วยท่าทางมุ่งมั่นผิดปกติ เหตุผลก็คือช่วงหลังๆมานี้เนี่ยส่วนใหญ่เมกุมินจะเป็นคนปราบ monster ให้ปาร์ตี้ทำให้เลเวลของคนอื่นเนี่ยเริ่มถูกทิ้งห่าง ก็คือตอนนี้เนี่ยนอกจากตัวของคาซึมะอีกสามคนที่เหลือในเลเวล ยี่สิบสามสิบ กว่าแล้ว แม้ว่าช่วงนี้คาซึมะจะกินอาหารที่ให้ค่าประสบการณ์เยอะนะแต่ว่าเลเวลก็ยังถูกทิ้งห่างอยู่ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยคาซึมะก็เห็นด้วยว่าเออทุกคนเนี่ยควรจะไปเพิ่มเลเวลกัน แต่ปัญหาหลักเนี่ยก็คือ Darkness เนี่ยมักจะโจมตีไม่โดนเป้าหมาย แล้วอควอเนี่ยก็โจมตีได้แค่ undead กับปีศาจ แต่อควอก็บอกว่าเนี่ยตัวเองได้วางแผนเอาไว้แล้วแล้วนะ ไม่ต้องห่วง ตัดภาพมาที่มุมตรอกถนนหนึ่งในเมืองแอ็กเซล ตอนแรกคาซึมะกับ Darkness เนี่ยก็เข้าใจว่าจะออกไปล่า monster นอกเมืองก็เลยใส่ชุดมาแบบเต็มยศเลย แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายของอควอเนี่ยอยู่ใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนคิด แผนก็คืออควอเนี่ยจะออกไปโจมตีหลอกล่อให้ก่อน แล้วให้คาซึมะใช้ skill Bind พออีกฝ่ายขยับตัวไม่ได้ทุกคนก็จะรุมยำได้ทันที ตอนนี้คาซึมะกับ Darkness เนี่ยเริ่มเอะใจแล้วว่ามันมันแปลกๆแน่ๆ ใช่แล้วเป้าหมายก็คือ พออควอเห็นปีศาจชุดเพนกวินเนี่ยกำลังกวาดหน้าร้านวิสอย่างไม่ทันระวังเนี่ยก็พุ่งไปใช้ God Blow ใส่จนร่วงไปกองกับพื้นแบบทันทีทันใดแล้วร่างข้างในก็หายไปเลยนะครับ พอเห็นท่าไม่ดีแบบนั้นเนี่ยคาซึมะก็รีบตะโกนเรียกบานิลในร้านให้รีบออกมาชุบชีวิตให้ทันที สรุปก็คืออควอเนี่ยจะมาปั๊มเวลกับเซเลซิลเพราะว่าสามารถถูกบานิลชุบชีวิตมาได้เรื่อยๆ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเจ้าเพนกวินก็เริ่มท้อใจนะแล้วก็มานั่งปรับทุกข์กับคาซึมะแทน ส่วนตอนนี้เนี่ยวิสเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ร้านนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถูกบานิลใช้ทำงานแบบไม่หลับไม่นอนต่อกันจนเริ่มพูดจาแปลกๆแบบประมาณว่ามีคนมาขอท้าสู้ก็เลยยอมให้หยุดพักงานก่อนอาจจะแบบสติเลอะเลือนไปแล้วอะไรอย่างนี้ สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่นั่งคุยปรับความเข้าใจกันได้เนี่ยก็วางแผนกันใหม่ว่าเราไปล่า monster ด้วยวิธีปกติดีกว่า ทั้งสามคนเนี่ยก็ออกมาตรงที่ราบนอกเมืองนะพอคาซึมะบอกว่าจะมาล่ากบเป็นการเอาคืนเนี่ยอควอก็เกิดอาการ panic จากบาดแผลทางใจก่อนหน้านี้ ทุกคนก็เลยเปลี่ยนมาที่ป่านอกเมืองบ้างทะเลสาบบ้าง แต่อควอก็ไม่พอใจสักทีเพราะว่ามีประวัติทุกที่เลย คาซึมะก็เลยสรุปว่าเออถ้างั้นเนี่ยก็กลับไปล่ากบเหมือนเดิมแล้วกันนะพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยอควอก็เริ่มกรีดร้องขอความเมตตาทันที แผนก็คือคาซึมะเนี่ยจะใช้ไดนาไมต์เรียกกบขึ้นมาให้ดักเนสเป็นตัวล่อเพราะกบจะไม่กินคนที่สวมเกราะ แล้วก็จะคอยใช้ธนูยิงจากระยะไกล พอไดนาไมต์ระเบิดเนี่ยก็มีกบออกมาจริงๆนะแต่มันเยอะกว่าปกติมากเลย แล้วทุกตัวก็กระโดดเข้ามาด้วยแววตาหิวโหย ตอนนี้อควอก็ยังร้องไห้อยู่ เนื่องจากกบมีเยอะเกินไปจนรับมือไม่ไหว คาซึมะก็เลยพูดขอโทษอควอแล้วก็บอกว่ายอมตัดใจแล้วก็โดนกบกินทั้งคู่เถอะ แล้วก็ยืนรอรับผลอย่างไม่เกรงกลัวอควอเนี่ยก็กรีดร้องสุดเสียงไปเลยนะ ตัดภาพกลับมาที่บ้านเนี่ยตอนนี้อควอตัวเปื้อนเมือกเดินในสภาพหมดแรง ตอนที่ถูกช่วยออกมาพร้อมกันสองคนแล้วเนี่ยแต่อควอกลับโดนกบอีกตัวกินเข้าไปทันที ก็เลยอยู่ในสภาพเละเทะกว่าคนอื่น คาซึมะเนี่ยก็ประคองพาอควอไปที่ห้องอาบน้ำทันที ระหว่างนั้นดักเนสที่เอาเนื้อกบไปขายเนี่ยก็กลับมา แล้วคาซึมะก็เข้าไปอาบน้ำต่อจากอควอทันที เพราะว่าตัวเองก็เปื้อนเมือกมาเหมือนกัน ระหว่างที่คาซึมะกำลังแช่น้ำอุ่นอย่างสบายตัวเนี่ยเจ้าตัวก็ได้หลับไป เพราะว่าความเหนื่อย พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยไฟตะเกียงในห้องน้ำก็ดับไปแล้ว นอกหน้าต่างก็ดูมืดลง ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำจากด้านนอก ในห้องน้ำมืดสลัวเพราะว่าตะเกียงดับไปแล้วเลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่มีคนอยู่ แต่พอดูดีๆเนี่ยอาควาก็อาบน้ำไปแล้วเมกุมินก็ไปหมู่บ้านโคมะ ดังนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยต้องเป็นดักเนสแน่นอน พอเปิดประตูกระจกเข้ามาเนี่ยก็พบว่าเป็นดักเนสจริงๆตามที่คิดไว้ เสียงกรี๊ดดังลั่นห้องน้ำเลย แต่คนที่กรี๊ดเนี่ยกลับเป็นคาซึมะซะเอง เอ้า แล้วก็โวยวายไม่หยุดว่ารอบนี้เนี่ยตัวเองไม่ได้ผิดนะแล้วก็เป็นฝ่ายถูกลวนลาม ดักเนสเนี่ยก็รีบพุ่งมาปิดปากก่อนที่อควอจะได้ยิน พอใจเย็นลงแล้วเนี่ยก็สังเกตดูว่าดักเนสเนี่ยยังใส่ชุดว่ายน้ำไว้ข้างในอยู่ แล้วก็มีผ้าขนหนูสำหรับขัดหลังมาด้วย ดักเนสเนี่ยก็หน้าแดงเลยนะ แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะมาถูหลังให้แทนคำขอบคุณที่ได้ช่วยซิลฟีน่าไว้ ระหว่างนั้นเนี่ยตอนแรกทั้งคู่ก็ยังคุยกันตามปกตินะ แล้วก็เริ่มแซะกันเรื่องแบบเอ้ยใจเสาะไม่กล้าทำอะไรอย่างนี้ทำให้คาดหวังแล้วก็เลิกกลางทางบ้างจนทะเลาะแบบใส่นัวกันอยู่ในห้องน้ำเลย ในสภาพแบบแทบจะแก้ผ้า โดยที่ไม่รู้เลยว่าแมกุมินที่กลับมาแล้วเนี่ยกำลังยืนดูด้วยสีหน้าเอือมละอาแววตาแบบส่องประกายแดงฉาน พอเห็นจังหวะดีเนี่ยคาซึมะก็รีบชิงฟ้องเมกุมินก่อนเลยว่าโดนดักเนสบุกเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ตัดจบบทที่สองไปแบบ easy นะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับสรุปเนื้อเรื่องนิยายเล่มที่ สิบสาม ในบทที่สองของเรานะครับ ก็ดองเอาไว้นานเลย ก็ขออภัยทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออภัยทุกคลิปเลยฮะเราเราก็รู้สึกผิดนะ สำหรับเนื้อเรื่องในบทที่สามเนี่ยก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย